สวัสดีครับ ต้นที่ปรึกษาการขาย ฮอนด้า ราชามอเตอร์ร้อยเอ็ดนะครับ ซื้อรถคันใหม่อะไรควรไม่ควรรู้หรือยังครับ รถยนต์สมัยนี้ต่อให้เป็นยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกันแตกต่างกันที่เกรดก็ทำให้เกิดความแตกต่างกันไม่น้อยนะครับคำว่ารถใหม่ที่จะสื่อถึงต่อไปนี้นะครับจะรวมไปถึงรถใหม่ป้ายแดงและรถยนต์มือสองเลยครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆได้รถใหม่มาใช้งาน อย่าลืมหาเวลาอยู่กับรถสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แนะนำว่าให้ตรวจเช็คอุปกรณ์ของตัวรถตามคู่มือที่มีการแจ้งมานะครับ แนะนำว่าให้เปิดทีละหน้าเลยนะครับ และตรวจเช็คอุปกรณ์ไปทีละอย่างเลยครับผม เพื่อนๆอย่าลืมเช็ค การทำงานของตัวสัญญาณและระบบไฟต่างๆนะครับ ว่าเป็นไปตามคู่มือแจ้งหรือเปล่า นะครับ หากมีข้อสงสัยแนะนำให้สอบถามไปยังผู้จำหน่ายหรือผู้รู้โดยตรงนะครับ อย่าปล่อยให้ คาใจ เพราะบางทีระบบไฟหรือไฟสัญญาณต่างๆ อาจจะชำรุดก็เป็นได้ครับ เรื่องต่อมาที่อยากจะแนะนำนะครับ คือเพื่อนๆอย่ารีบนำรถคันดังกล่าวเดินทางไกลนะครับ แต่ควรใช้นะครับ หรือทดลองขับในระยะทางสั้นๆก่อน เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยชินเกี่ยวกับระบบต่างๆของตัวรถนะครับผมเพื่อเวลาที่ในกรณีที่เราเดินทางไกล ระบบนั้นจะได้ใช้งานได้ถูกวิธี และจะได้ไม่ตกใจเมื่อระบบนั้นทำงานขึ้นมาครับผม ส่วนเพื่อนๆที่ได้รถใหม่ป้ายแดง อย่าเสียดายความใหม่ของรถนะครับ อย่าลืมแกะพลาสติกออก เพราะเวลาที่เราเบรกกระทันหัน มันจะเกิดความลื่น และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมปรับ ตำแหน่งนะครับผมของตัวเบาะ นะครับท่านั่งให้เหมาะสมกับตัวเรา แล้วก็ใช้ตำแหน่งนั้นเป็นประจำ เพราะโดยปกติ การขับในเมืองที่มีการจราจรติดขัด และการขับบนถนนหลวงที่ต้องใช้ความเร็ว ท่านั่ง ก็มีความแตกต่างกันเหมือนกันครับผม สำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่ผู้ขับขี่ยังไม่เกิดความคุ้นชิน และมีการขับอย่างชำนาญ ไม่แนะนำให้มีการดัดแปลงนะครับ ในส่วนของตัวรถ นะครับ เช่น ในส่วนของการเปลี่ยน ขนาดของล้อของยางนะครับ ย่อมส่งผลให้ สมรรถนะของตัวรถและประสิทธิภาพของรถลดลง เช่นมีการดัดแปลงปรับในส่วนของขนาดวงล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับจะก็จำเป็นที่ต้องลดขนาดในส่วนของตัวแก้มยางลง นั่นก็ส่งผลกระทบในส่วนของ การขับขี่ที่ได้รับแรงกระเทือนมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้มีการควบคุมในส่วนของตัวพวงมาลัยก็จะสามารถที่จะ control ได้ยากขึ้นเหมือนกันครับ สำหรับเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงนะครับ บางทีก็อาจจะมีการไหว้พระ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แม่ย่านางรถอย่างนี้ นะฮะอาจจะมีการใช้ดอกไม้หรือว่าช่อดอกไม้ผูกติดที่กระจังด้านหน้าของตัวรถนะครับ บางทีเศษของตัวใบไม้หรือกลีบดอกไม้อาจจะพัดปลิวเข้าไปติดบนแผงหม้อน้ำนะครับ มันอาจจะไปกีดขวางทางของกระแสลมที่จะพัดเข้าไประบายความร้อนในห้องเครื่อง หรือว่าเศษใบไม้ หรือดอกไม้แห้งนะครับ อาจจะมีการพัดเข้าไปโดนชิ้นส่วนที่มันทำให้เกิดความร้อนนะครับ อาจจะเกิดเป็น ไฟไหม้บริเวณนั้นนะครับ แนะนำว่า ก่อนที่จะนำรถไปใช้งานนะครับ แนะนำให้แกะในส่วนของตัวช่อดอกไม้ต่างๆออกจากกระจัง ทั้งหมดก่อนนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ เมื่อไหร่ที่ได้รถใหม่มาใช้งาน อย่าลืมปรับตัวให้เข้ากับรถ เพื่อให้เกิดความคุ้นชิน เพื่อที่จะสามารถใช้รถได้อย่างปลอดภัย พบกับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ กับพวกเรา ฮอนด้า ราชามอเตอร์ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม